โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงมะเขือนะคะ ก็จะเริ่มใช้ V-planta ของเราตั้งแต่ปลูกเลยนะคะ นี่ก็เป็นเจ้าพี่เจ้าของสวนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อพี่จันแดงเม่านกค่ะ
พี่จันแดงเนาะเอ่อได้ทดลองฉีด
ค่ะ
V-planta ของเราไปกี่ครั้งแล้วคะพี่
อันนี้ห้ารอบค่ะ
ห้ารอบเนาะ
ค่ะ
ฉีดทุกกี่วัน
ก็ประมาณสิบวันค่ะ
สิบวันฉีดทีหนึ่งสิบวันฉีดทีหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็อายุประมาณสองเดือนแล้ว
อ๋ออายุประมาณสองเดือน อันนี้นี่เก็บไปได้กี่รอบแล้วคะพี่
เก็บหลายรอบแล้วค่ะ เก็บประมาณสามสี่วันจะเก็บครั้งหนึ่งได้ทีละห้ากิโล
โอ้
ค่ะ
แค่นี้อ่ะ
ค่ะ
ปลูกแค่นี้เองนะทุกคน
ค่ะไม่ไม่ค่ะ
เนี่ยดูสิ
เนี่ยค่ะ
ใช่ไหมรอบเนี้ย
ทั้งแปลงเลยรอบนี้เลยค่ะ
อ๋อ นี่ นี่นะคะ
บางต้นก็ยังยังไม่พอเก็บ
นี่นะคะ
ไม่ได้เก็บได้ทุกต้นนะคะ
ปลูกโดยรอบแค่ตรงนี้นะคะ แต่โซนนู้นรู้สึกจะยังไม่ค่อยมีลูกนี่จะมีลูกก็คือโซนนี้นะคะ
ค่ะค่ะจะมีลูกช่วงนี้ละ
นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ
ทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ต้นคะถึง
ประมาณสามร้อยต้นค่ะ
มะเขือนี่
มีมะมีพริกอยู่ร้อยต้นมะเขือ
อืม
มะเขือสามร้อยต้นค่ะ
มะเขือสามร้อย
หลังจากฉีด V-planta ไปผลผลิตเป็นที่น่าพอใจไหมพี่
เป็นที่น่าพอใจค่ะดอกเขาจะออกดอกดีค่ะ
เป็นที่ ออกดอกดีและออกดอกตลอดใช่ไหม
ค่ะลูกลูกเขาก็จะโต ลูกโต
อืม
แล้วก็จะกรอบด้วย
กรอบด้วยใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยนอกจาก V-planta พี่ได้ใช้สารอื่นอีกไหม
ก็จะใช้คู่กับไอ้ไอ้น้ำหมักจุลินทรีย์ของของหัวหน้าพัฒนาที่ดิน
อ๋อ
ก็จะเป็นสูตรของฟักทองค่ะ
อ๋อ
จะใช้ควบคู่กันก็คือเอาใส่แล้วก็ฉีดด้วยกันเลย
อ๋อ อืม ค่ะ สามารถผสมแล้วก็ฉีดด้วยกันได้นะคะ ก็แสดงว่า มะเขือแปลงเนี้ยก็คือปลอดสารว่างั้นเถอะเนาะ ปลอดสารเพราะว่า
นี่กลุ่มนี้เขาทำ
ค่ะเพราะกลุ่มนี้ทำเกษตรปลอดสารอยู่แล้วเพราะเราเราร่วมกับเป็นแปลง
อืม
จี เอ พี ค่ะ Good อะไรนะ
อืม
Good Agricultural Practice
อืม นะคะ
เข้าโครงการ จี เอ พี ค่ะ
ค่ะ ก็มั่นใจได้เลยว่านะคะ แปลงไหนที่ได้ฉีดตัว V-planta นะคะ ตัวนี้นะคะ มั่นใจนะคะ ปลอดภัยนะคะ ทั้งทั้งพืชและคนทานได้เลยปลอดภัยค่ะนะคะ ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ